น้ำก็ไม่มีจะ รดหญ้า น้ำก็ขาดแคลน หญ้าให้วัวก็ไม่มี ต้องอาศัย ฟางแห้งนี่แหละครับ พอได้ประทังไปก่อนจนกว่าจะถึง จนกว่าจะถึง หน้าฝน แล้วค่อยว่ากันใหม่ตอนนี้ต้องทนกินฟางแห้งไปก่อนนะจ๊ะ ก็ถือว่าแล้งสุดในรอบหลายปีนะครับ ปีนี้ทุกหย่อมหญ้าหลายจังหวัดนะครับไม่มี ฝน ในช่วงนี้ก็เข้าเม เมษาก็ใกล้จะหมดแล้วยังไม่มีทีท่าว่าฝนจะตก นะครับเหมือนวัวเมื่อกี้นี่ก็ ต้องกินฟางแห้งไปก่อนไม่มีน้ำรดหญ้านะครับประปาก็ขาดแคลน นะครับ นี่ก็ อัดฟางท่อนฟางไว้นะครับ ฟางไว้นะครับนี่เป็นกระสอบอะไรนี่ เกลือครับ ดู เม็ดเกลือครับ ก็จะเอามาผสมน้ำรด รดฟางเอาไว้ให้วัวกินเขาจะได้กิน รสรสออกเค็มนิดๆเขาชอบกินนะครับ ฟางที่เราอัดไว้ก็ เป็น มัดมัดละ สิบสองบาทนะครับ ความกว้างความยาวก็ ความกว้างความยาวก็แปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซน กว้างก็ประมาณ สี่สิบ นะครับกว้างก็ประมาณสี่สิบความยาวก็ เป็นแปดสิบเซน นะครับก็เป็นร้อยๆฟ่อนนะครับร้อยๆมัด แล้วก็ไม่งั้นไม่พอวัวสองตัวนะครับ วัวสองตัว นะครับดูต้นสักนะครับใบจะร่วงหล่นยังไม่ ยังไม่ แตกยอดเลยนะครับปีนี้ค่อนข้างจะหนักนะครับ ค่อนข้างจะหนักขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำติชมนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม